Ulthera กับ Ultraformer ต่างกันยังไงคะคุณหมอ
Ulthera จริงกับ Ultraformer เป็นอัลตราซาวด์เหมือนกัน โดยความจริงแล้วหลักๆ แล้วเนี่ยมันก็เป็นตัว action มันอยู่ที่เขาบอกว่าจะพูดถึงชั้น SMAS ชั้น SMAS คือชั้นที่อยู่ใต้ชั้นไขมันอีกชั้น เวลาเรา part ที่เป็นหน้าเรา อย่างเช่นหน้าเวลาเข้าไป ดึงหน้าหน้า part อย่างเงี้ย เวลาเปิดเข้าไปชั้นล่างเนี่ยมันก็จะมีผิวหนังอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาเราอายุเยอะๆเนี่ยผิวหนังเหี่ยวลง แต่ว่าไอตัวชั้นที่ Ulthera หรือ Ultraformer หรืออัลตราซาวด์ที่เราบอกเนี่ยมันจะไป action ที่ตัวชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นของ ตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวเนื้อเยื่อที่อยู่ใต้ชั้นของไขมันอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นตัว Ulthera หรือว่า Ultraformer เนี่ยมันก็ทำให้ชั้น SMAS เนี่ยมันหดตัวแล้วก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ลิฟต์ขึ้น โดยหลักการก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่ว่าถามว่าเรามีเครื่องสองเครื่องเนี่ยไว้เพื่ออะไร ก็คือในกรณีที่ว่าเรายังริ้วรอยไม่เยอะมาก หน้าตาไม่ได้หย่อนคล้อยมาก ก็คือเริ่มที่จะคล้อยๆนิดหน่อย ซึ่งเป็นรอยต่อที่จะหมายถึงว่าจะคล้อยมากเนี่ยแทนที่เราจะบางคนเนี่ยอายุสี่สิบ หรือว่า สามสิบ กว่าผมก็เห็นคนไข้เยอะเหมือนกันที่ว่าเราจำไปเลยทำ deep plane facelift เนี่ยถามว่าเวลานั้นอ่ะเราไม่ต้องการ deep plane facelift แต่ว่าสิ่งที่เราเรายกดึงหน้าเร็วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออนาคตถ้าจะต้องดึงจริงๆอ่ะมันยาก เพราะว่ามันเป็นพังผืดเป็นอะไรตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเครื่องอยู่ สอง เครื่อง ถ้าสมมติว่าคนอายุน้อยๆ แล้วอยากจะให้หน้ามันยกกระชับขึ้น ก็ใช้ Ulthera หรือ Ultraformer ได้คือเป็นอัลตราซาวด์เครื่องนี้มันก็คือมีความเจ็บปวดบ้าง แต่ว่าไม่มีแผลแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นเยอะ สามารถจะอีกวันสองวันก็ทำงานได้เลย อาจจะมีแดงๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นแผลใหญ่แล้วก็ไม่ได้บวมมาก ในกรณีที่ว่าเราไปตามคลินิกต่างๆ แล้วเขาบอกทำ Ulthera ทำ Ultraformer ให้ดูเครื่องว่าหน้าตาจริงๆเครื่องของ Ulthera เป็นไงฮะก็ดูสัญลักษณ์นี้จะมี Ulthera เนี่ย แล้วก็จริงๆ Ulthera มันนับเป็นขีดนะใช่ปะนับเป็นเส้น เวลาเขานับช็อตเนี่ยนับเป็นเส้น ก็หน้าตาเครื่องจะเป็นอย่างนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องรุ่นไม่ได้รุ่นปัจจุบันนะฮะแต่ก็ใช้งานได้สำหรับ Ultraformer หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ Ultraformer จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าชอบให้คนไข้ใช้ เพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่า แต่ว่าระยะเวลามันอาจจะไม่ยาวนานมาก แต่ว่าปกติเราจะไม่ค่อยเจ็บปวด หรือว่าจริงทายาชาก็ช่วยได้ฮะ แต่ Ulthera ถ้าคนเคยทำที่ Ulthera กับ Ultraformer ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว Ulthera จะเจ็บกว่า แต่ได้ผลระยะนานกว่า แต่ว่า Ultraformer เนี่ยเจ็บน้อย แต่ผลมันก็อาจจะสั้นกว่า ก็หลักๆก็เป็นอัลตราซาวด์เหมือนกัน แต่ว่าระยะเวลาหรือว่าผลที่ได้อาจจะต่างกันในช่วงเวลา เจ็บเยอะได้ผลนาน เจ็บน้อยก็ได้ผลสั้นกว่า